สวัสดีค่ะ พี่อ้อยนะคะ อันนี้พี่อ้อยทำยำถั่วพูเนาะ พี่อ้อยไม่ได้ทำให้ดูนะคะ แต่เดี๋ยวพี่อ้อยจะใส่วิธีไว้เนาะ ตัวเมื่อกี้พี่อ้อยไปตลาดมาเนาะ ก็เลยซื้อถั่วพูมาที่จริงว่าจะทำแกงไตปลา เจเนาะ <laughs> บังเอิญแบบหน่อไม้เขาถุงใหญ่มากนะ ก็เลยไม่ได้ซื้อมา ก็เลย ซื้อถั่วพูมาก่อน นะคะ ก็เลยยำถั่วพูแล้วกัน ตรงนี้พี่อ้อยใช้พริกเผามังสวิรัตินะคะ แล้วก็ ใส่ไข่ ตรงนี้ทำให้ลูกชายนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะ ชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ใต้คลิป ทักทายพูดคุยกับพี่อ้อยเนาะ ตอนนี้พี่อ้อยจะไม่ค่อยได้อยู่หน้าเตาทำให้ดูเท่าไหร่นะคะ เพราะว่า พี่อ้อยอะเหงื่อแตกมาก จะ เหงื่อนะเหงื่อทั้งนั้นเลย ร้อนนะคะ พอร้อนแล้วเราก็จะทนไม่ได้นะคะ ก็ ประมาณนี้เลยเนาะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ